สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2568 วันนี้เวลา 16:17 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารชาเลนเจอร์ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีในงานวันสตรีไทยประจำปี 2568 ซึ่งสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้นภายใต้แนวคิดสตรีไทยพร้อมใจสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานอย่างยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 47 พรรษาและเพื่อส่งเสริมบทบาทของสตรีไทยให้พร้อมใจกันสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานอย่างยั่งยืนเป็นพลังในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่ทำคุณประโยชน์และพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติแก่สตรีไทยดีเด่นประจำปี 2568 จำนวน 154 คน ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้วันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันสตรีไทยตั้งแต่ปี 2546 เป็นต้นมาในทุกปีสภาสมาคมสตรีแห่งชาติจึงคัดเลือกสตรีดีเด่นที่มีคุณสมบัติเข้ารับรางวัลสตรีไทยดีเด่นเพื่อเชิดชูเกียรติสตรีไทยจากนั้นทรงจุดเทียนเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2568 โดยประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2568
สตรีไทยมีบทบาทสำคัญในทุกระดับของสังคม ทั้งในฐานะที่เป็นหลักแห่งครอบครัว ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของประเทศชาติ และในฐานะผู้ร่วมขับเคลื่อนสังคมในหลากหลายด้าน ตลอดปีที่ผ่านมา สตรีไทยหลายท่านได้สร้างผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้นำทีมวิจัยทางการแพทย์ ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ การคว้ารางวัลจากเวทีนางงามระดับโลก หรือความสำเร็จของนักกีฬาสตรีที่สร้างชื่อเสียงในเวทีสากล เหล่านี้ ล้วนสะท้อนศักยภาพและความเข้มแข็งของสตรีไทยในยุคปัจจุบัน โลกในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีและข้อมูลข่าวสาร มีบทบาทอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน การรู้เท่าทันสื่อ รู้กฎหมาย และใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ จึงเป็นทักษะสำคัญที่สตรีไทยควรเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตน พัฒนาครอบครัว และร่วมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ การส่งเสริมบทบาทและสถานภาพของสตรีไทยอย่างยั่งยืน จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ภาคประชาสังคม และชุมชน สตรีไทยทุกคนควรเริ่มต้นจากการพัฒนาตนเอง ด้วยความเพียรพยายาม เสียสละ และมีจิตสำนึกในหน้าที่ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว และสังคม เพื่อเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติ
นั้นทอดพระเนตรนิทรรศการของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ นิทรรศการเครือข่ายสตรีไทย 4 ภาคอาทิ ภาคกลาง นำเสนอนวัตกรรมรักโลก การคัดแยก และจัดการขยะในชุมชน ภายในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในฉลองพระองค์ชุดไทยแบบต่างๆ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆ รวมถึงการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งานหัตถศิลป์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ อาทิ งานไม้แกะสลัก การจัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ รวมถึงนิทรรศการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การเสริมพลังสตรี และส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ